สวัสดีครับ จังหวัดลำปางขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนนะครับ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีเวียนเทียน เนื่องในวันมาฆบูชาครับ ซึ่งในปีนี้จะตรงกับวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เสริมสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว อีกทั้งเป็นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และน้อมนำหลักธรรมคำสอนที่เกี่ยวข้องไปใช้ในชีวิตประจำวัน และพระพุทธศาสนิกชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา รวมทั้งเปิดพื้นที่ จัดเทศกาลประเพณีอนุรักษ์ วิถีวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมการสร้างอาชีพสร้างรายได้ 1 ครอบครัว 1 ทักษะ ก่อให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ด้วยการจำหน่ายสินค้า และบริการทางด้านศรัทธา ความเชื่อ และยังได้ร่วมกันขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม เป็นเมืองคนดีมีคุณธรรมอีกด้วย ดังนั้นจึงขอเชิญชวนนะครับ ทุกท่านเข้าวัดทำบุญในวันมาฆบูชานี้ ณ วัดพระอารามหลวงทั้ง 4 แห่ง และวัดใกล้บ้านของท่านครับ